สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยุทธธรรมสารม.2/4เลขที่3รหัส62160ครับวันนี้ผมจะมา present เรื่อง อินโฟกราฟิกการเดินทางจากบ้านไปเดอะมอลล์บางกะปิของผมนะครับ อินโฟกราฟิกนี้ผมจะทำขึ้นมาเองโดยไม่มีใครช่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ระยะทางตั้งแต่บ้านผมถึงเดอะมอลล์บางกะปิก็คือ 28.5 กิโลเมตร ส่วนเวลาก็คือ 44 นาที วิธีแล้วการหาอัตราเร็วนะครับ การหาอัตราเร็วคือนำ v เท่ากับ s ส่วน t s คือระยะทาง t คือเวลานะครับ เอา s มาหารกับ t จะได้เป็น 10.795454 อัตราเร็วคือ 10.795454 นะครับ จุดสำคัญในการเดินทางนะครับ จุดแรกคือหมู่บ้าน KC เป็นหมู่บ้านที่ถัดจากหมู่บ้านผมไปประมาณ 1 กิโลนะครับ ต่อไปก็เป็น ชุมชนหนองจอกการเคหะแห่งชาตินะครับ ถัดไปก็คือบิ๊กซีสุขาภิบาล 3 อยู่แถวแถว มีนบุรีอยู่มีนบุรีครับ แล้วก็โลตัสสุขาภิบาล 3 ถัดจากบิ๊กซีครับ ต่อมาคือมหาวิทยาลัยมหานครครับ ซึ่งอันนี้เป็นอีกทางหนึ่งผมสามารถไปได้2ทางนี่คืออีกทางหนึ่งที่ผมจะมาจะผ่านมหาวิทยาลัยมหานครแล้วก็ศูนย์การค้าพาซิโอนะครับ แล้วก็จะผ่านนิคมบางชันและสวนสยามด้วยนะครับ จบการ present เพียงเท่านี้สวัสดีครับ